สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการอัปโหลดโดยใช้ไฟล์บิตกันนะครับ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะฮะ กดคลิกที่เมนูอัปโหลดไฟล์ แล้วก็เราก็มาคลิกที่ Torrent นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเราจะใช้ได้ทั้งหมด 3 ไฟล์ในการอัปโหลดเข้าไปนะครับ เราก็มาเลือกไฟล์นะฮะ โดยการที่เราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ครับให้เป็นรูปมือชี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็กดคลิก1ที เสร็จแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์ BitTorrent มานะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างถ่ายหนังนะฮะ ผมก็กด Open มาครับ ผมก็เลือกอันนี้จะเป็นเบื้องหลังของถ่ายหนักนะฮะ ผมก็กดมาปุ๊บแล้วก็กดอัปโหลดครับผม จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ชื่อแล้วก็ในส่วนของในการดาวน์โหลดอัปโหลดทำงาน อันนี้ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าก็จะมีเตือนบอกอยู่นะฮะว่าจะมี1ไฟล์ torrent ที่ใช้ในการดาวน์โหลดมากันอยู่นะครับ เราสามารถเช็คสถานะได้ตลอดเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือสังเกตนะฮะเริ่มทำงานแล้วครับ คือเราข้อดีของการอัปโหลด BitTorrent ก็คล้ายๆกับ URL อัปโหลดนะฮะ เราก็คือจะไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะต้องมานั่งเฝ้า อันนี้เราก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ เพียงแค่เช็คว่าตัว BitTorrent นั้นนะมีคนปล่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณครับ